สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่เฮามาทักทายกันอย่างเป็นทางการ คลิปที่แล้วบ่าวหน่องลงให้เบิ่งแล้วนะครับเนาะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ งวดที่แล้วครับ บ่าวหน่องก็ดีใจกับคนที่ถูกรางวัลนะครับ ถึงจะบ่ได้ถูกกับช่องบ่าวหน่อง แต่บ่าวหน่องก็ดีใจนำครับ งวดนี้มาตามกันต่อครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม งวดที่แล้วครับ 812 กับ 64 บ่าวหน่องบ่ถูกครับ งวดหันบ่าวหน่องบ่ถูก ถูกแต่สาวแหม่มติ สาวแหม่มเพิ่นถูกเลขตัวใด เลขปู่ที่ไปขออยู่วัดป่าปากโดมครับ จำได้บ่ครับ ที่เพิ่นจุดธูปไว้ได้ 213 213 เพิ่นบอกว่า 13 มันบ่งาม 13 มันบ่งาม เพิ่นก็เลยว่า 218 เพิ่นก็บอกของเพิ่นเองครับ เพิ่นบอกของเพิ่นเอง เพิ่นก็ซื้อของเพิ่นเอง โดยที่เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นจังบอกบ่าวหน่องว่า 213 มันบ่มีดอก เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นก็เลยซื้อ 218 เพิ่นก็ถูกโตดครับ แล้วก็ 64 จักเพิ่นได้เลขมาแต่ทางใด เพิ่นมาซื้อเอามื้อสุดท้ายพี้ มื้อสุดท้าย ชั่วโมงสุดท้าย แต่ว่า 218 นั่น บ่าวหน่องเห็นเพิ่นซื้อตั้งแต่มื้อเพิ่นกลับมาจากวัดแล้ว อันนี้ของเพิ่นซื้อของเพิ่นอีหลี เพิ่นก็ได้โตดครับ แล้วเพิ่นก็มาย้ำอีกเทื่อนึงเด้ มื้อเลขสิออก เพิ่นบอกว่า นั่นเด้ เลขเหรียญหลวงปู่หมุนน่ะ เจ้าจำบ่ได้บ่ เพิ่นว่า เลขเหรียญหลวงปู่หมุนน่ะ 128 น่ะ 128 เลขเหรียญหลวงปู่หมุน เลขโค้ดหลวงปู่หมุนน่ะ 128 อันนี้ มันก็ตรงกันตอนนั้น เพิ่นว่า เพิ่นบอกให้บ่าวหน่องซื้ออยู่ บ่าวหน่องว่า โอ๊ย บ่ซื้อดอก ซื้อเลขเจ้าของไว้หลายแล้วว่าซั่น เพิ่นก็ซื้อเอาของเพิ่น ก็ได้ครับ ได้โตดเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นครับ เพิ่นช่วงนี้เพิ่นถืกเลขดูตัว สองสามงวดต่อกันล่ะ แต่เพิ่นบ่บอกบ่าวหน่องเด้ เพิ่นบ่ได้บอกบ่าวหน่องเด้ เจ้าแบบเพิ่นซื้อของเพิ่นเองอะนะ งวดนี้มาตามกันต่อครับ งวดวันที่ 10 งวดวันที่ 1 ตุลาครับผม 1 ตุลา เว้าคลิปมา ว่างหันกัเข้าคลิปผู้เดียว เข้าคลิปแม่รวยบ่ฮึ ที่เป็นเลขฝันเพิ่นน่ะ 64 งวดนี้บ่เป็นหยังครับ เลขมันก็มีเข้ามีหลุด เลขอาจารย์นิรนามก็บ่เข้า พ่อเพิ่นฝากขอโทษทุกคนนำเด้อครับเด้อ ที่เฮ็ดให้เสียใจ บ่เป็นหยังดอกพ่อ เลขมันมีเข้ามีหลุด ตั้งแต่พ่อให้เลขมา มันก็เข้ามาตลอด บ่เข้างวดหนึ่งบ่เป็นหยังดอกพ่อ ขนาดคนดังๆ เลขบ่เข้า มันก็ยังบ่แปลก บ่าวหน่องบอกเพิ่นสินะ ปลอบใจเพิ่นครับ ย้านเพิ่นคิดหลาย ย้านเพิ่นคิดหลาย งวดนี้มาตามกันต่อครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 66 ครับผม เป็นเลขต่องวดบ่าวหน่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขต่องวดของบ่าวหน่องเอง บ่าวหน่อง ให้ไว้งวดนี้ แต่ว่าบ่าวหน่องสิบ่ถิ่มเลขเก่า ก็คือ 812 บ่าวหน่องสิบ่ถิ่มนะครับ งวดนี้บ่าวหน่องสิบ่ถิ่ม แต่บ่าวหน่องสิเขียนใหม่ก็คือ 8 โอ้ ไอ้ 812 แล้วเนาะ งวดที่แล้ว 812 812 บ่าวหน่องสิแปลงเป็น 872 ครับ 872 เลขสามตัวบนเด้ สามตัวบน บ่าวหน่องสิบ่ถิ่มเด้อครับ บ่าวหน่องสิบ่ถิ่ม 8 บ่าวหน่องงวดนี้บ่าวหน่องบ่ถิ่ม 8 สิออก 8 หยังกะซ่าง บ่าวหน่องสิวิ่งยาวเลย รูดยาวเลยครับ ตั้งแต่ 80 ฮอด 89 สิบ่ถิ่มครับ เลข 8 แล้วก็เลขสองตัว บ่าวหน่องแปะไว้สี่หาง ก็คือ 14 15 25 แล้วก็ 35 ครับ 872 6 กลับ 872 6 กลับครับ เลขบน อันนี้บ่าวหน่องเน้นบนสามโตก็คือ 872 ครับ เลขตัวเก่า เลขตัวเก่าครับ 872 บ่แน่เด้ แต่ว่า 8 กับ 1 มันอาจสิมาคู่กันก็ได้ ก็บ่แน่ครับ แต่ว่าก็วิ่งไว้ บ่าวหน่องก็วิ่ง 1 บ่าวหน่องสิวิ่ง 1 กับวิ่ง 8 ไว้ครับ วิ่ง 1 กับวิ่ง 8 ไว้ วิ่ง 1 ก็ตั้งแต่ 10 จนฮอด 19 8 วิ่งตั้งแต่ 80 ถึง 89 ครับ เลขวิ่งบ่าวหน่องเด้อ เลขวิ่งบ่าวหน่องก็คือ 1 กับ 8 ครับ 1 กับ 8 นี่คือเลขวิ่งของบ่าวหน่อง แต่บ่าวหน่องมักงวดนี้ เลขบนบ่าวหน่องมักก็คือ 872 หรือ 827 6 กลับ 6 กลับ แต่ว่าบ่าวหน่องเน้นมักก็คือ 872 กับ 827 ครับ อันนี้คือเลขมักของบ่าวหน่องส่วนตัวนะครับ เลขมักส่วนตัว เดี๋ยวเลขอื่นๆก็จะตามมา ถามว่ามีเลขติดศูนย์บ่งวดนี้ของบ่าวหน่อง ก็เดี๋ยวคอยดูครับ เดี๋ยวให้บ่าวหน่องได้มาก่อน ให้บ่าวหน่องได้มาอีกก่อน อันนี้คือบ่าวหน่องยังบ่ทันเห็นไผ ยังบ่ทันได้เว้ากับไผ นี่ก็คืออัดคลิปมาบอกเลขต่องวด คลิปแรกครับผม 827 872 อันนี้เลขบ่าวหน่องมักสองหางครับ วิ่ง 1 กับวิ่ง 8 ครับ แต่ว่าถ้าเลขเจาะ ถ้าเลขมักแฮง ติดหนึ่งก็คือ 14 15 อันนี้คือมักแฮง แล้วก็ 25 25 35 อันนี้ก็อีกหางหนึ่งที่บ่าวหน่องยังซื้ออยู่ เพราะว่างวดที่แล้วบ่าวหน่องก็ซื้ออยู่ครับ งวดนี้บ่าวหน่องก็เลยสิตามต่อ อันนี้เป็นเลขเก่าบ่าวหน่องดอก 25 กับ 35 นี่ แล้วก็เลขทะเบียนรถอีหล่าน้อย 1248 หลายคนก็ถูกครับผม หลายคนก็ถูก เพิ่นบอกว่าเลขทะเบียนใหม่ก็ซื้อ เลขทะเบียนเก่าก็ซื้อ ตั้งแต่มื้อเลขออกมา คนทักมาหาบ่าวหน่องว่าถืกเลขทะเบียนเก่าอีหล่าน้อยหลายว่าซั่น แต่ว่าส่วนมากก็มีทั้งตรงและก็โตด เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องก็ดีใจนำครับ ที่ยังบ่ลืม ที่ยังบ่ลืมเลขอีหล่าน้อย แล้วก็เห็นจำได้บ่ครับ เลขทะเบียนรถพี่ชาย ที่ว่าเลขทะเบียนคล้ายกันกับรถอีหล่าน้อยนะ เพิ่นก็ถืกครับ ถืกสามโตคือกัน เพิ่นนำของเพิ่นออกอีหลีครับ สาวแหม่มเพิ่นก็นำของเพิ่น มันก็ออกอีหลี ทะเบียนใหม่เพิ่นก็ซื้อ ทะเบียนเก่าเพิ่นก็ซื้อ ซื้อเบิดครับ คนเพิ่นสิดวงดีเนาะ คนเพิ่นสิดวงดี บ่าวหน่องก็ เลขงวดว่างหันของบ่าวหน่องบ่เข้าเนาะ บ่เข้าเลย บ่าวหน่องก็ขอโทษทุกคนนำเด้อครับเด้อ ที่เลขบ่เข้า แต่ว่างวดนี้เฮามารับโชคกันไปคือเก่า งวดนี้ขอให้ปังๆ ครับ ขอให้ถูกกันสู่ผู้สู่คน มื้อนี้งวดนี้เลขออกวันอาทิตย์เนาะ วันที่ 1 ตุลาเป็นวันอาทิตย์ เฮามารับโชคไปนำกันอีกคือเก่าครับผม งวดวันที่ 10 <laughs> โอ้ย หลงหน้าลงแล้ว งวดวันที่ 1 ตุลา 66 คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้จ่ายบ่ขาดมือ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย คิดอิหยังก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ